ด่วนเตรียมพร้อมไว้ก่อน เปิดวิธีลงทะเบียนสมัครแอปทางรัฐ เพื่อรอรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ทำตามคลิปนี้ได้เลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เตรียมพร้อมไว้ก่อน เปิดวิธีลงทะเบียนสมัครแอปทางรัฐใช้จ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เพียงไม่กี่ขั้นตอนรอรับเงินจากรัฐบาลปลายปีนี้ อัปเดตโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท รัฐบาลได้ยึดตามกรอบเวลาเดิมหรือตามไทม์ไลน์เดิมคือ เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนในไตรมาสที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเริ่มใช้จ่ายในไตรมาสที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือช่วงระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีระยะเวลาใช้จ่ายภายใน หก เดือนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ วิธีลงทะเบียนเข้าใช้งานผ่านแอปทางรัฐ ง่ายๆดังนี้ หนึ่ง เปิดแอปทางรัฐแล้วกดที่ปุ่ม สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบ สอง เลือก สมัครสมาชิก สาม เลือก สมัครด้วยบัตรประชาชน สี่ ศึกษาข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัว จากนั้นกดยอมรับ ห้า ศึกษาข้อแนะนำการสแกนบัตรประชาชน แล้วกดเริ่มสแกนหน้าบัตร หก สแกนหน้าบัตรประชาชน เจ็ด สแกนหลังบัตรประชาชน แปด ตรวจสอบข้อมูลแล้วกดไปขั้นตอนถัดไป เก้า ศึกษาข้อแนะนำในการสแกนใบหน้าแล้วกดเริ่มยืนยันตัวตน สิบ สแกนใบหน้าโดยจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบ สิบเอ็ด พยักหน้าช้าๆอย่างต่อเนื่อง สิบสอง กำหนดชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่าน แล้วกดยืนยัน สิบสาม ระบุพินโค้ดหกหลักเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน สิบสี่ ระบุพินโค้ดเดิมอีกครั้งเพื่อยืนยันตัวตน สิบห้า เปิดการใช้งานสแกนใบหน้าโดยกดใช้งาน จากนั้นทำการสแกนใบหน้า สิบหก เมื่อผู้ใช้สแกนใบหน้าสำเร็จให้กดเริ่มใช้งาน สิบเจ็ด จากนั้นผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้บริการต่างๆบนแอปทางรัฐได้ทันที พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมเตรียมความพร้อมโหลดแอปทางรัฐ และสมัครพร้อมยืนยันตัวตนเอาไว้ล่วงหน้านะคะ เมื่อรัฐบาลเริ่มจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะได้ใช้สิทธิได้ทันทีค่ะ